อุณหภูมิ สิบเจ็ด องศาท่านผู้ชม ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็มีข่าวสารมาแจ้งนิดนึงเออบังเอิญเมื่อวานมีคุณลูกค้าหนึ่งท่านครับ เออทักมาสอบถามเกี่ยวกับที่ดิน สามสิบ ไร่ท่านผู้ชม เออพิกัดอยู่ที่ตำบลหนองปลาสวายนะครับอำเภอบ้านโฮ่งท่านผู้ชม จังหวัดลำพูนนะครับ แล้วก็ภายในแปลงนั้นมีบ้านหนึ่งหลังนะอ่าทีนี้ผมก็เข้าไปดูว่ามัน อี พี ที่เท่าไหร่ แล้วก็ใครเป็นเจ้าของทรัพย์นะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ผมได้มีมีพิมพ์ข้อความสอบถาม กับเจ้าของทรัพย์นะครับว่า เออมันใกล้จะสิ้นปีแล้วเนี่ยราคามันพอจะลดได้ไหม เออเพราะว่าภายในแปลง สามสิบ ไร่เนี่ยท่านผู้ชม ระบบน้ำระบบไฟเนี่ยเออเขาจัดการให้เรียบร้อยแล้วอ่าแล้วก็กล้องวงจรปิดเนี่ยน่าจะประมาณ สามสิบกว่าตัวนะ เออราคาที่เขาตั้งไว้นะครับ ตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ เออเจ็ดล้านเจ็ดล้านห้านะแต่เดิมๆมาแรกๆเลยนะอยู่ที่แปดล้าน แล้วทีนี้ก็มีการขยับราคาลงมา แล้วก็ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่เจ็ดล้านห้าอ่าทีนี้ผมก็สอบถามเออเจ้าของนะพี่สิริพรนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินเอ่อชิ้นนี้นะครับ ส่วนคลิปยาวที่ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะท่านผู้ชมนะ อี พี ที่ศูนย์สองห้านะด้านล่างเลยนะ อี พี ที่ศูนย์สองห้า สามารถเข้าไปเอ่อรับชมได้เลย เอ่อในส่วนของราคาเนี่ยพี่สิริพรเขาแจ้งว่าปรับลดลงไปเนี่ยห้าแสนเท่ากับราคาก็จะอยู่ที่เจ็ดล้านส่วนค่าโอนนั้นคนละครึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับที่มีความสนใจเพราะว่าบ้านเนี่ยอายุน่าจะประมาณสามปีนะเป็นบ้านสองชั้น แล้วก็ครัวเนี่ยจะแยกออกจากบ้านเลย แล้วก็มีบริเวณรั้วรอบขอบชิดด้วยท่านผู้ชม ก็เออหนองปลาสวายเนี่ยมันจะเอียงๆมาทาง เอ่ออำเภอจอมทองและเดินทางเข้าจอมทองเนี่ยน่าจะประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีเอ่อข้ามน้ำปิงไปก็เป็นจอมทองแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับเรียนเชิญส่วนโฉนดนั้นพร้อมโอนนะท่านผู้ชมนะก็ การชมซ้ำนั้นแจ้งล่วงหน้าวันถึงสองวันท่านผู้ชมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม